ผลค่ะ โดยที่เราไม่เรียกร้องเงินทองใดจากท่านทั้งสิ้นนะคะ ให้ท่านได้ลองทาลองเข้ามาที่หน่วยรถประชาสัมพันธ์ของเรา มาทาน้ำมันโยคี ค่ะ ทาแล้วห้านาที
เกมสล็อตออนไลน์สมัครเลยเล่นง่ายได้จริงแอดมาเลยแอทเอสพีอาร์
อาการปวดเมื่อยต่างๆจะค่อยทุเลาลงไปเรื่อยๆก็จะหาย
เก้าเก้า ยูนัวเย
ปวดหัวมึนงง
เย เย
ปวดข้างซ้ายย้ายไปข้างขวาก็ให้ขยันทา ถ้าไซนัสปวดเอว ปวดตามข้อ ปวดหัวเข่า ปวดตามเส้น ปวดกระดูก มือบวมเท้าบวม มือชาเท้าชา อัมพฤกษ์ปวดหัวมึนงง ปวดต้นคอ ไซนัส ภูมิแพ้ เส้นเลือดขอด ทาแล้วหายนะคะ ทาแล้วหายค่ะ หรือว่าจะปวดตามกระเบนเหน็บเจ็บกระดูกสันหลัง กระดูกทับเส้นค่ะ แวะเข้ามาค่ะ เห็นผลเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ น้ำมันโยคีของเรามีให้ทากันฟรี ห้า นาทีเห็นผลค่ะ บางคนนั่งได้แต่ว่าลุกไม่ไหว นั่งก็โอย ลุกก็โอยนะคะ มือกำไม่เข้าเหยียดไม่ออก